10 อันดับละครผีไทยหลอนจนนอนไม่หลับ ลำดับที่ 10 ศีรษะมาร อันดับที่ 9 ภาพอาถรรพ์ อันดับที่ 8 สุสานคนเป็น อันดับที่ 7 บ่วง อันดับที่ 6 ตุ๊กตา อันดับที่ 5 ห้องหุ่น อันดับที่ 4 สางเขียว อันดับที่ 3 กระสือ อันดับที่ 2 ทายาทอสูร อันดับที่ 1 มิติมืด มิติมืดได้รับการกล่าวขวัญเป็นอย่างมากในเรื่องความหลอน ความน่ากลัวเมื่อปี 2530